พลังงานอันเข้มข้นจากเลข 11 หลายตัวกำลังหลั่งไหลเข้ามาณบัดนี้ โดย Ascension LightWorker Jit Oneness แปลและเรียบเรียง แด่เหล่าผู้เบิกทางแห่งแสงสว่าง พลังงานอันเข้มข้นจากเลข 11 หลายตัวกำลังหลั่งไหลเข้ามาณบัดนี้ อันเป็นผลมาจากการเปิดใช้งานพอร์ทัลประตูมิติเมื่อเร็วๆนี้ พลังงานความถี่สูงเหล่านี้กำลังส่งผลต่อผู้คนมากมาย ขณะที่บางคนอาจเพิ่งเริ่มสัมผัสได้ เมื่อเราเข้าใกล้ช่วงสิ้นปี พลังงานเหล่านี้จะทวีความรุนแรงขึ้น และไปถึงระดับความถี่ที่สูงมาก จัดเรียงเราให้สอดคล้องกับความถี่การสั่นสะเทือนใหม่บนโลก อาการทางกายภาพและพลังงาน ในช่วงนี้คุณอาจพบอาการทางกายภาพและพลังงานต่างๆ เช่น รู้สึกเหมือนจักระหัวใจถูกดึง และเคลื่อนไหวเป็นวงกลม วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ ผิวหนังระคายเคือง ภูมิแพ้ รู้สึกไม่สมดุล ปวดหลัง ปวดไต ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย หูอื้ง ปวดเกร็งในกระเพาะอาหาร และระบบย่อยอาหาร การดูแลร่างกาย เพื่อปรับตัวให้เข้ากับพลังงานเหล่านี้ การฟังเสียงร่างกายเป็นสิ่งจำเป็น ร่างกายจะต้องการของเหลวมากขึ้น ในขณะที่เปลี่ยนผ่านสู่มิติแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น จงเชื่อมั่นว่าการปรับตัวเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในปี 2025 สู่ความจริงที่มีสติสัมปชัญญะสูงขึ้นบนโลกใบใหม่ การชำระล้างสนามพลังงาน การอาบน้ำ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการชำระล้างสนามพลังงานของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณหยุดนิ่งหรือหนักอึ้ง การแช่ตัวในน้ำจะช่วยได้อย่างมาก วิธีนี้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ Starseed เพราะช่วยล้างสนามพลังงาน และฟื้นฟูพลังงานภายในได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การเลือกคบเพื่อนในพลังงานใหม่ของโลก สิ่งสำคัญอย่างยิ่ง คือเราต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อเพื่อนที่เราคบหา การเลือกอยู่ท่ามกลาง คนที่มีพลังงานต่ำกว่า จะส่งผลร้ายแรงในที่สุด เนื่องจากการสั่นสะเทือนต่ำในตัวผู้อื่น จะส่งผลเสียต่อชีวิต นำไปสู่ความโชคร้าย สุขภาพไม่ดี ความวุ่นวายภายใน และอิทธิพลด้านลบต่อระบบการสั่นสะเทือนในทุกขณะของชีวิต เราเลือกความเป็นจริงของเราเอง การป้องกันตนเอง การป้องกันตนเองจากผลกระทบด้านลบเหล่านี้จำเป็นต้องรักษาความถี่สูงไว้ ด้วยการจัดตัวเองให้สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น คุณจะสร้างเกราะป้องกันสถานการณ์และสิ่งมีชีวิตที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ ซึ่งช่วยให้คุณรักษาพลังงานแห่งแหล่งกำเนิดแสง ดึงดูดความคิดบวก และความรักเข้ามาสู่ชีวิต ก้าวสู่โลกใหม่ จงปล่อยให้สติปัญญาและระบบสัญชาตญาณนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งอนาคตที่สูงขึ้นของโลกใหม่ ระดับการทำงานกับพลังงานโลกใหม่นี้ เป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคน และร่างกายยังคงปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงภายในที่เพิ่งเกิดขึ้น ทุกครั้งที่คุณพบกับการเปลี่ยนแปลงมิติในจิตสำนึก ร่างกายจะปรับเทียบใหม่ตามนั้น จงเปิดรับพลังงานใหม่เหล่านี้ เพราะมันจะนำการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาสู่ชีวิต การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายใน การปลูกพลังกุณดาลินี ในช่วงเวลานี้ บางคนอาจพบกับการกระตุ้นกุณดาลินี และการเปิดใช้งานภายใน กิจกรรมภายในเหล่านี้ มักเกิดจากการเปิดใช้งานพอร์ทัลตัวเลขร่วมกัน เมื่อเราขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น เราจะได้รับประสบการณ์กุณดาลินีหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งให้ความรู้สึกพิเศษ แต่มีคุณค่าและทรงพลังไม่แพ้กัน ความจริงที่ซ่อนอยู่ การอัปเกรดแสงระดับสูงเหล่านี้ จะนำความจริงที่ซ่อนอยู่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำ แม้ว่าคุณอาจยังไม่ทราบรายละเอียด หรือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต แต่จงเลือกที่จะเชื่อมั่น และรู้ว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนในพลังงานใหม่ของโลก มุ่งสู่เป้าหมาย นี้เป็นเวลาที่มุ่งเน้นไปที่ความฝันและเป้าหมาย เปลี่ยนไปสู่โหมดการแสดงออก เมื่อคุณมีมุมมองที่สูงขึ้น คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึก ที่จะนำคุณไปสู่ความเป็นจริงใหม่ เผยให้เห็นความจริง แรงบันดาลใจ ทางเลือกใหม่จุดเริ่มต้นใหม่ และโอกาสใหม่ๆ การซิงโครไนซ์ความบังเอิญ การเปิดใช้งานและการดาวน์โหลด จะเกิดขึ้นเช่นกัน ในขณะที่คุณเปลี่ยนผ่านไปสู่เส้นเวลา แห่งการขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ การเยียวยาอย่างลึกซึ้ง เหล่าผู้เบิกทางกำลังเตรียมพร้อมสำหรับประสบการณ์ การเยียวยาอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่ก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ ในช่วงเวลานี้ คาดว่าจะมีความฝันที่รุนแรง ความทรงจำในอดีต การเปิดใช้งานรหัส จุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น การปลดล็อกของประทาน และความสามารถใหม่ๆ ผู้เบิกทางกำลังก้าวไปสู่ ขั้นตอนการเลื่อนระดับที่สำคัญ ในขณะที่เตรียมพร้อม ที่จะสัมผัสกับผลกระทบ เต็มรูปแบบในยุคแห่งราศีกุม การเปิดเผยความจริง เราได้ลิ้มรสสิ่งนี้มาแล้ว ในช่วงต้นปี เมื่อมองย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์และการเปิดเผยที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2024 หน้ากากหลายอันในโลกแห่งมายา ถูกถอดออก ความจริงถูกเปิดเผย วิสัยทัศน์ของอนาคตที่สมบูรณ์ และเส้นทางที่แท้จริงชัดเจนขึ้น พลังแห่ง Star Seed ในฐานะจิตวิญญาณ Star Seed ตอนนี้คุณกำลังโอบรับการกระทำที่ทรงพลัง ในการเติมเต็มถ้วยของคุณเอง ค้นหาแรงบันดาลใจจากภายใน เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ตระหนักถึงคุณค่าที่มีอยู่ในตัวคุณ และรักในแบบที่คุณเป็น เฉลิมฉลองการดำรงอยู่ของคุณ และยืนยันการเดินทาง แห่งการขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นที่ไม่เหมือนใคร พูดความจริงของคุณด้วยความเชื่อมั่น และมั่นใจ อนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัส และชื่นชมความรักในตนเอง เพลิดเพลินกับการอยู่คนเดียว และทนุถนอมช่วงเวลาที่ได้ใช้เวลาอยู่คนเดียว ส่งต่อพลังงานบวกของคุณไปยังผู้อื่น สร้างสวรรค์บนดินของคุณเอง เพื่อตัวคุณเองและคนรอบข้าง พลังงานแห่งเดือนธันวาคม พลังงานของดาวเคราะห์ในเดือนธันวาคมจะรู้สึกเบาขึ้น นำมาซึ่งความโล่งใจที่จำเป็นมากสำหรับหลายๆคน พลังงานการเลื่อนระดับของดาวเคราะห์นั้นรุนแรงมาก เนื่องจากการปรับเทียบ การเลื่อนระดับครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้น ในอาณาจักรโลกที่มีการเลื่อนระดับ มีการเปลี่ยนแปลงแกนโลกครั้งสำคัญ และส่งผลกระทบเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งนำมาซึ่งการสั่นคลอนชั่วคราว และการหยุดชะงักภายใน เดือนพฤศจิกายน 11 ได้เปิดใช้งานบทเรียนมากมาย จากประสบการณ์ชีวิตในอดีต สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม ความถี่พลังงานบนโลก เริ่มเพิ่มขึ้นในการสั่นสะเทือน ยกระดับผู้เบิกทาง ไปสู่ระดับจิตสำนึก แห่งการมีอยู่ที่สูงขึ้น เครือข่ายสนับสนุน คุณเชื่อมต่อกับเครือข่าย สนับสนุนการเลื่อนระดับโลกที่แข็งแกร่ง และเปี่ยมด้วยความรัก ซึ่งพร้อมให้เราพึ่งพา และดึงพลังเสมอ แหล่งที่มาของความรัก และแสงสว่างที่ไม่มีเงื่อนไขนี้ จะไม่มีวันเหือดแห้ง มันจะเติมเต็มถ้วยของคุณอย่างต่อเนื่อง จงเปิดรับพรมากมายที่รออยู่ข้างหน้า ในขณะที่ผู้เบิกทาง เดินทางผ่านพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และเหนือธรรมชาติเหล่านี้ ด้วยความรักและการอุทิศตน ในการเลื่อนระดับ โดยสรุป บทความนี้กล่าวถึง พลังงานอันเข้มข้นที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในช่วงปลายปี 2024 ซึ่งเป็นผลจากการเปิดใช้งาน พอร์ทัลประตูมิติ พลังงานเหล่านี้ส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้เขียนแนะนำวิธีการรับมือกับพลังงานเหล่านี้ เช่น การดูแลร่างกาย การชำระล้างสนามพลังงาน การเลือกคบคน และการรักษาความถี่สูง ผู้เขียนยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมั่นในตนเอง การเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และการมุ่งสู่เป้าหมาย ในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเลื่อนระดับครั้งใหญ่ แง่คิด การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จงเปิดรับและปรับตัว การดูแลสุขภาพกายใจเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและเส้นทางของตนเอง พลังงานบวกและการสนับสนุนจากผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ จงเลือกอยู่ท่ามกลาง คนที่ส่งเสริมเรา Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ